กับผมธีรัจชัย พันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับเกี่ยวกับหลักการและเหตุผลของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ผมมองแล้วนะครับก็อ้างอิงมาจากรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด งออนุหนึ่ง ซึ่งมาตรารัฐธรรมนูญมาตรานี้ระบุถึงเรื่องการกำหนดระยะเวลา ให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้าแต่มีอีกครึ่งหนึ่งของอนุหนึ่งนี้เหมือนกันครับก็คือเรื่องให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้รวมถึงตลอดการสร้างกลไกให้มีการบังคับกฎหมาย อย่างเคร่งครัดเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคม ทำไมผู้เสนอกฎหมายฉบับนี้รัฐบาลทำไมไม่ทำทั้งทั้งอนุเลยนะครับทำไมเลือกทำเฉพาะเรื่องของตัว ระยะเวลาของกระบวนการยุติธรรมหรือว่าต้องการกักอะไรไว้ เพราะทั้งที่เป็นกฎหมายอยู่ในมาตราเดียวกันในรัฐธรรมนูญนี่ผมตั้งข้อสังเกต ในเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับในส่วนของมาตราสามกำหนดหน่วยงานกระบวนยุติธรรมเป็นหน่วยงานซึ่งมีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมตามพระราชบัญญัตินี้ ก็เขียนไว้ดีนะครับแต่พอดูเนื้อในนะครับว่าหน่วยงานใดบ้างนะครับก็มีในมาตราห้ากระทรวงมหาดไทย ยุติธรรมรัฐธรรมนูญสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานป้องกันและปราบปรามฟอกเงินปปช กรรมการทุจริตภาครัฐศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานอื่น แต่ยังขาดอีกต้องหลายหน่วยงานทำไมไม่เขียนแล้วไปเขียนล็อกตามมาตราสามไว้แบบนี้นั่นคือว่าเฉพาะตรงนี้เท่านั้นเองที่ต้องใช้การกำหนดเวลา เมื่อสักครู่มีท่าน สมาชิกที่บอกว่าทำไม ในส่วนของ กระทรวงกลาโหมทหารนะครับที่ออกกฎหมายพิเศษมาจับกุมเขาไม่มีกำหนดแบบนี้บ้างไปจับกุมโดยไม่จำกัดทหารเป็นอภิสิทธิชนยังไงครับ หรือว่าเปิดช่องไว้เพื่อรัฐบาลชุดนี้สืบเนื่องมาจากการรัฐประหารให้ทหารมีอำนาจเต็มในการควบคุมคนได้ไม่อยู่ใน ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ นี่คือความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปดงออนุหนึ่ง ทำไมไม่ทำไปด้วย ออกกฎหมายแบบลักลั่นแบบนี้เชื่อว่าในส่วนของผู้ออกน่ามีเจตนาที่ไม่สุจริต ต่อมาครับในส่วนองค์กรอิสระที่สำคัญก็คือกกต คณะกรรมการเลือกตั้งการเลือกตั้งช่วงนี้มีข่าวใกล้จะเลือกตั้งและจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบไม่ทราบครับอาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ การประกาศผลครั้งที่แล้วไป สองสาม เดือนไม่ประกาศผล คะแนนรายหน่วย หายเงียบไปเลยตรวจสอบไม่ได้แล้วจะเปลี่ยนแปลงไงเราก็ไม่รู้ ระยะเวลาที่กำหนดในการประกาศผลขององค์กรอิสระจำเป็นต้องประกาศเลยครับรายหน่วยประกาศณที่หน้าหน่วยให้ชัดเจนบันทึกชัดเจนประกาศที่การนับคะแนนที่อำเภอหรือที่จังหวัดที่กองหน่วยก็ให้ชัดเจนรวมถึงประกาศผลการเลือกตั้งให้ชัดเจนนี่คือการกำหนดเวลาที่เป็นธรรมยุติธรรมที่สุดในการเลือกตั้งในการคัดสรรคนเข้าสู่อำนาจรัฐ ทำไมไม่เขียนกกตไปไว้ด้วยหรือเผื่อไว้เพื่อจะใช้กลไกแบบนี้ ในการที่เอาชนะเลือกตั้งครั้งหน้าในการเข้าสู่อำนาจรัฐ ผมไม่เข้าใจ มาตราสาม การดำเนินการกระบวนการยุติธรรมหมายความว่าการดำเนินงานทางแพ่งทางอาญาทางปกครองรวมถึงดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญ การดำเนินการองค์กรอิสระไปไหนครับ ที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับหายไปเลยเหมือนจงใจว่าไม่ต้องอยู่ในระยะเวลาทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจใช่ไหมครับ การทำงานของกระทรวงกลาโหมทหารทำอะไรจับกุมได้ก็ไม่ต้องอยู่ในกระบวนการนี้ใช่ไหมครับ ผมฝากให้ทางกรรมาธิการไปตรวจสอบแล้วก็ไปแก้ให้มันครอบคลุมอย่าให้มันเหลื่อมล้ำแบบนี้ซึ่งในส่วน มาตราสองร้อยห้าสิบแปดงออนุหนึ่งเขามีด้วยว่าลดความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคมแต่นี่คือทำเพื่อเปิดช่องเพื่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในสังคม ทำเพื่ออะไรครับ ถัดมาอีกตอนหนึ่งครับคือมาตราหก ในส่วนมาตราหกเนี่ยนะครับก็บอกว่าให้หน่วยงานกระบวนการยุติธรรมตามมาตราห้าคือหน่วยงานตามที่ระบุไว้ไม่กี่หน่วยงานไม่ครบถ้วนนะครับบอกว่ากำหนดเวลาให้แล้วเสร็จที่สามารถจะเท่าที่สามารถจะทำได้ในการพิจารณาในขั้นตอนต่างๆคำคำนี้คือไม่ให้สามารถเท่าที่ทำได้คือไม่กำหนดเวลานั่นเองคือเปิดปลายเปิดนะครับอีกสิบปีไม่ทำก็ได้ครับเพราะว่าเท่าที่จะทำได้ หัวหน้างานสั่งงานลูกน้องบอกว่าไปขนไม้จาก หนึ่งกองมีสามร้อยท่อนให้ไปอยู่อีกที่หนึ่งห่างร้อยเมตรบอกว่าให้ทำเท่าที่ทำได้ถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ นี่ไม่ทราบว่าใช้อะไรคิดสำหรับผู้ที่ออกมา หรือมีจิตวิญญาณที่ไม่อิสระหรือมีความช่อฉนอยากจะวางหมากวางอะไรไว้ในส่วนของบ้านเมืองนี้ ถัดมามาตราเจ็ด ให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการรับผิดชอบให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาหกหากไม่ได้เสร็จกำหนดดังกล่าวให้บันทึกเหตุผลความล่าช้าและแจ้งผู้เสียเกี่ยวข้องรวมถึง พร้อมผู้ผู้บังคับบัญชาทราบ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องระบุเพียงแค่ คู่ความคู่กรณีผู้ต้องหาและผู้เสียหายผู้เสียหายผมไม่ทราบว่าไม่มีคำนิยามว่ากระจายเท่าไหร่นะครับผู้เสียหายจะแค่คนที่มีเรื่องมีราวแจ้งความแต่ถ้าคนไม่แจ้งความได้รับผลกระทบล่ะครับเขาจะเอาผิดที่ใคร แล้วให้รายงานจดบันทึกยังผู้บังคับบัญชาคนอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วก็จะช่วยกันเพราะเป็นลูกน้องกันสามารถจะทำอะไรได้ไหมครับ มันก็ไม่สามารถทำให้เร็วขึ้นได้กฎหมายฉบับนี้ไม่มีสภาพบังคับ บังคับมี หน่อยเดียวนะครับคือในส่วนของ ถ้าล่าช้าเกินสมควรเหตุไม่มีเหตุสมควรให้พิจารณาดำเนินการทางวินัยต่อไป ถ้ามันเรื่องใหญ่แล้วครับเรื่องโกงการเลือกตั้งล่ะครับ เรื่องของการทำให้คดีพลาดเขาต้องเสียหายเป็นร้อยล้านพันล้านล่ะครับไม่มีคดีอาญาเลยเหรอครับ กฎหมายที่จะมีสภาพบังคับก็ก็คงจะต้องมีโทษ อัตราโทษกำหนดสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม แต่กรณีกรณีนี้นะครับบัญญัติแค่ให้เป็นโทษทางวินัยเท่านั้น มันอ่อนไปหรือเปล่าครับ มันดูเหมือนหน่อมแนมถ้าเป็นอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกฎหมายเป็นแค่นโยบายก็ได้ เป็นแค่ผู้มีอำนาจในรัฐเนี่ยกำหนดนโยบายแล้วก็สั่งการไปว่าให้ทำอันควรไม่มีกำหนดกำหนดระยะเวลาอะไรเลยบังคับอะไรไม่ได้เลยไม่ทำไม่มีโทษ ทำแล้วให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งสามารถที่จะช่วยกันได้สามารถที่จะพิจารณาใช้ดุลพินิจพิจารณาได้แล้วมันจะมีผลอะไรมากไหมครับในกฎหมายฉบับนี้ ผมเรียนท่าน สมาชิกรัฐสภาที่เคารพครับในการออกกฎหมายปฏิรูปประเทศทุกครั้งที่ออกมานั้นมีหมกเม็ดแบบนี้ทุกครั้งครับเหมือนจะดีแต่ไม่ดี ดังนั้นอยากให้ท่านสละความเป็นสสสว นะมาทำเพื่อประชาชนนะครับออกกติกาให้กำหนดระยะเวลาที่จริงๆและถ้าเกิดพ่วงได้คือพ่วงเรื่องความเหลื่อมล้ำไปด้วย ความไม่เป็นธรรมในสังคมเข้าไปด้วยก็จะทำให้กฎหมายนี้ออกมาสมเจตนารมณ์ตามหลักการข้างต้นแต่ตอนนี้ตามร่างที่ออกวันนี้ไม่สมเจตนาฝากกรรมาธิการได้ช่วยกรุณาแก้ไขด้วยครับ
ครับขอบคุณครับท่านธีรัจชัย